สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะพามาชมพระยอดธงปริสุทโธรุ่น 9 หรือรุ่น 09 กันนะครับ เป็นพระยอดธงรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อคูณที่มีการจัดสร้างเนาะ สร้างปี 2556 นะครับ ก่อนจะไปชมพระเดี๋ยวขอเล่าประวัติการจัดสร้างนิดนึงเนาะ วัตถุการจัดสร้าง 1. เพื่อสืบสานตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อคูณนะครับ นำเงินทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับนะ แล้วก็ 2 เพื่อบูรณปฏิสังขรณ์วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาเนาะ การจัดสร้างจะมี 1. เนื้อทองคำสร้าง 99 ชุด 2. เนื้อเงินสร้าง 2,999 องค์ 3. เนื้อนวโลหะสร้าง 3,999 องค์ 4. เนื้อทองแดงสร้าง 9,999 องค์นะครับ พิธีพุทธาภิเษกโดยเกจิดังทั่วประเทศไทยกว่า 90 รูปนะครับ พุทธาภิเษกเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2556 นะครับนะ เดี๋ยวจะพาแกะกล่องชมกันเนาะ อันนี้กล่องเดิมๆจากวัดนะครับ พระยอดธงปริสุทโธรุ่น 9 พิธีพุทธาภิเษกรุ่น 90 ปี 2556 วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ อันนี้กล่องเดิมๆเนาะ แกะให้ชมกันนะครับ จุดสังเกตที่ทำให้เรียกว่าพระยอดธงก็สังเกตที่บริเวณพระที่นั่ง หรือฐานขององค์พระนะครับ จะมีเดือยออกมาเนาะ นี่นะครับ ด้านล่างนี้เนาะ เป็นเดือยออกมานะครับ ด้านหลังขององค์พระจะเป็นโค้ดเลเซอร์ตัวนะนะครับ นี่ครับ โค้ดเลเซอร์ชัดเจนเนาะ แทบจะไม่ต้องตีกล้องลงกล้องให้ชมก็ได้นะครับ ชัดเจน ด้านล่างจะตอกเป็นตัวเลข run number ชัดเจนนะครับ สังเกตว่านี่นะครับ กล่องเดิมๆจากวัดกับนี่เลขจะตรงกันเนาะ 6,541 ก็คือจำนวน 6,541 ในจำนวน 9,999 องค์นะครับ องค์นี้เป็นทองแดงเนาะ ทองแดงรมดำนะครับ ดูนะครับ สวยงามชัดเจนนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อคูณที่มีการจัดสร้างเนาะ พระยอดธง นี่นะครับ สวยงามชัดเจนด้านหน้า ด้านหลัง ปริสุทโธ9คมชัดนะครับ นี่เนาะ พุทธคุณของพระยอดธง จะเป็นมหาอำนาจผู้คนเกรงขามคงกระพันชาตรีมหาอุด แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ขจัดอุปสรรคอันตรายทั้งปวงนะครับ เป็นพระเครื่องของหลวงพ่อคูณที่ น่าเก็บสะสมน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ พุทธคุณ ครบนะครับ สวยงามนะครับ นี่เนาะ ปริสุทโธ9เห็นได้ว่า ตัวหนังสือคมชัดนะครับ ตัวโค้ดเลเซอร์ ชัดเจนเนาะ อันนี้ run number ชัดเจนนะครับ 6541ผิวสวยมากเลยนะครับ ปริสุทโธ9ยังไงก็ ลองหามาเช่าบูชาติดตัว ดู นะครับ เป็นรุ่นที่ น่าพกติดตัวน่าเก็บสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวหนังสือคมชัดเนาะของแท้ มีโค้ดชัดเจน run number ชัดเจนนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปที่ดีต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ